สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมจโรธนภัทรครับ
และแพรวหัสยาค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้วันที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับก็เป็นวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนะครับซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับก็ถือว่ามีประชาชนคนไทยเนี่ยได้น้อมนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตมากมายเลยนะครับหลายคนครับที่เคยยากจนก็กลับมามีชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มีความสุขแบบพอเพียงนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราเลยมีเรื่องราวของก๊ะสุนีนะคะ ชาวบ้านในจังหวัดปัตตานีค่ะ ที่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอยากจะมาเล่าให้ได้ฟังกันนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยก๊ะสุนีเล่าให้ฟังค่ะ บอกว่าชีวิตคือลำบากมากๆ ฐานะยากจนมากๆนะคะ แต่ทุกวันนี้ค่ะ เรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างกลับกลายจากหน้ามือเป็นหลังมือ
อืม
ชีวิตมีความสุขมากขึ้น คือมีความสุขแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนนะคะ แล้วก็เรื่องราวการงานการเงินเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้น
ครับ
อะไรทำให้ก๊ะสุนีนะคะ มีความสุขมากขึ้นแบบนี้ไปติดตามเรื่องราวนี้พร้อมกันนะคะ จากมูลนิธิปิดทองหลังพระค่ะ
กะก็แต่ก่อนก็คือลูกชาวนานั่นแหละแต่ว่าคนหนุ่มสาวแต่ก่อนนะก็ไม่ลงนาหรอกก็ไปทำมาหากินอยู่แถวกรุงเทพนั่นแหละแต่ก่อนไปเย็บเสื้อผ้าโหลอยู่แถวห้วยขวางสมัยนั้นตัวละสามบาทเย็บส่งโบเบตอนนั้นสักสิบห้าสิบหกนะทำงานก็ส่งมาให้พ่อแม่ที่บ้าน เดือนละสามร้อยสมัยนั้นเยอะ ตื่นตั้งแต่ตีเจ็ดครึ่งโน่นเลยจะได้นอนตีสองตีสามกลางคืนทั้งเย็บทั้งรีดแพ็คเข้าถุงสามบาทพอลูกคนแรกอายุสองขวบครึ่งก็หอบลูกกับแฟนไปทำงานรับจ้างก่อสร้างที่ปัตตานีก็เป็น ทุกอย่างเทปูนผูกเหล็กดัดเหล็กพูดง่ายๆว่าเราก็สร้างฐานะอ่ะพอท้องลูกคนที่สองกลับมาอยู่บ้านอีกทำนาทีนี้ก็คือเขาแจกวัวมาหนึ่งตัวของกระทรวงเกษตรอะไรนี่แหละได้แล้วก็มาเลี้ยงบ้านอะไรแล้วก็ยังไม่มี เรายังต้องอาศัยบ้านที่เขาไม่มีเจ้าของของญาติแล้วก็ให้เราไปอยู่แฟนก็ไปรับจ้างกรีดยางไปรับจ้างเลี้ยงกุ้งกุลาดำคือทำทุกอย่างก็เลี้ยงลูกทำนารับจ้างปอกมะพร้าวปอกกับไอ้ที่แหลมๆมันก็ไม่เคยรู้จักหัดทำกว่าจะได้สักลูกต้องทรมานมากมือนี่แตกหมดเลยเป็นเม็ดเป็นน้ำใสๆแต่พอมาเริ่มเข้ามือเริ่มได้แล้วเว้ยวันละร้อยวันละสองร้อยมันก็เริ่มก็เริ่มอ่ะก็ได้ค่ากับข้าวมาทีนี้ก็มานั่งคุยกับแฟนว่าเออเมื่อไหร่ที่เราไม่มีบ้านมันยังไม่มั่นคงแฟนก็บอกว่าเออลุงของแฟนน่ะไปขายแพะไปส่งลูกเรียนสองสามคนแฟนก็ขายวัวพอดีตอนนั้นน่ะไปซื้อแพะก็ทำคอกคนนั้นชาวบ้านก็ถามทำอะไรอ่ะอ๋อทำบ้านคอกไอ้แพะอยู่เขาว่าบ้า คือคนสมัยก่อนก็เขาอาจจะเลี้ยงบนเขาหรือว่าเลี้ยงผูกล่ามไงแต่ของเราโชคดีคือปศุสัตว์อำเภอเนี่ยเขาเอาแฟนก๊ะเนี่ยไปอบรมให้ความรู้การดูแลสุขภาพเขาก็จะแนะนำอะไรให้ทำคอกอะไรแบบนี้นะคือแฟนก็จะได้ตรงนั้นมา รายแรกในนี้เลย บางทีขี้พงขี้แพะเนี่ยเพื่อนบ้านมาเอาขอหน่อยนะเอาไปใส่แปลงผักเอาไปเลยเราก็มีความสุขแล้วตรงนั้นคือมันได้แบ่งปันแล้ว พอเราเลี้ยงมานานๆเข้าถามว่ามีรายได้ไหมมีทีนี้ก็ก็เริ่มไปซื้อที่เขาใส่ข้าวของชาวบ้านที่เขาไม่ใช้แล้วไปขอซื้อเขาซื้อมารู้สึกหนึ่งหมื่นตอนนั้นแล้วเจ้าของที่เขาสงสารเขาส่งให้คืนอีกห้าร้อย <laughs> พอเก็บได้หน่อยก็เริ่มถมที่จนได้ลูกกันนำเล็กๆได้อยู่มาจนทุกๆวันนี้ เขาให้ของมาพวกคุณโรงแรมกันทำนั่นคือของพี่ทองดีขึ้นมากกว่าเดิมแค่ไหนก็ทำให้เรามีรายได้เยอะขึ้นที่เห็นชัดๆเลยตอนนี้เราก็มีเงินเก็บ แพะเขาก็ส่งเสียลูกเราเรียนน่ะคือเขามีบุญคุณกับเราอ่ะเราก็ต้องดูแลเขาดีๆจากที่เราเลี้ยงเขามันกลายเป็นผูกพันไปแล้วคือบางคนน่ะพรุ่งนี้ฉันกุ้มแล้วอ่ะกรีดยางไม่ได้ฝนตกอ่ะหน้าแล้งยางผลัดใบอ่ะถ้าสมมติว่ายางมันผลัดใบจริงๆเรากรีดยางไม่ได้จริงๆตัวสำรองเราอยู่นี่แล้วใต้ข้อของเราก็มี ขี้แพะ <laughs> เดือนนี้ก็ได้มาแล้วหนึ่งพันก็ได้แล้วค่าไฟคือแต่ก่อนพูดง่ายๆว่าเราอดมื้อกินมื้อบางทีเรายอมไม่กินอ่ะเราจะให้ลูกได้กินอ่ะสมัยเราทำงานก่อสร้างไหนต้องมาทนให้เจ้านายว่าอีกอ่ะใช่ไหมเราเป็นลูกน้องเขาแต่ก่อนนอนกินน้ำตาเดี๋ยวนี้หลับสบาย ถ้าไม่พอมีร้อยล้านก็มันก็ยังไม่พอ แต่เราวันเนี้ยเช้านี้ได้แล้วสองร้อยสามร้อยซื้อกับข้าวเก็บผักข้างบ้านพอแล้วสุขแล้วคือให้นึกถึงความตายเยอะๆตายไปพาอะไรไปไม่ได้แค่นั้นพออยู่บนโลกนี้ให้กินได้นอนหลับมีความสุขพอแล้วไม่ต้องอะไรมาก ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะได้ถึงขนาดนี้ไม่คิดว่าตัวเองจะมีบ้านเพราะว่าเรามือสิบนิ้วอะความจนกลัวคนขยันค่ะอย่าดูถูกเงินน้อยได้ร้อยสองร้อยปลูกผักมั่งเลี้ยงไก่ไข่ เรากินไข่ไม่ต้องซื้อ แล้วไข่สดด้วย มีไก่ไข่อยู่สิบเอ็ดตัวพอได้บ้านหลังเล็กๆนะมีความสุขมากบอกว่าไม่เป็นไรแล้วพ่อมันเรารวยแล้ว เรามีบ้านแล้ว แล้วแฟนก็บอกว่าต่อไปนี้จะไม่ไปไหนแล้วต่อให้ทำงานตากแดดตากฝนจะอยู่กับลูกกับเมียที่บ้าน จะเชื่อมั่นเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
และนี่แหละค่ะ จากการที่ก๊ะสุนีนะคะ มีการรู้จักแสวงหาความรู้ขยัน แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับชีวิต ทุกวันนี้ค่ะ ครอบครัวของก๊ะสุนีก็มีความสุขอย่างพอเพียงแล้วก็ยั่งยืนค่ะ
ใช่ จริง ๆ แล้วเนี่ยผมชอบประโยคหนึ่งที่ก๊ะสุนีพูดใช่นะครับ
อ่ะเป็นประโยคที่ดี
ก๊ะสุนีบอกว่า "คนเราเนี่ยถ้าเกิดไม่พอ มีร้อยล้านก็ไม่พอ" นะครับ อันนี้คือจริงเลยนะครับ
ค่ะ
คือไปสะท้อนการดำเนินชีวิตนะครับในทางสายกลางตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
อือฮึ ค่ะ
นั่นก็คือต้องมีความพอเพียง มีเหตุมีผล แล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีนั่นเองนะครับ
ถูกต้องนะคะอ่ะต่อที่เรื่องราวต่อไปเลยดีกว่า
อืม
ช่วงนี้เนี่ยหลายคนจะรู้สึกว่าเขาเรียกว่าสะสมไม้ใบด่างนะคะ เรื่องของการปลูกไม้ใบด่างเนี่ยเป็นที่นิยมในยุคนี้มากๆ
อืม ครับ
หลายคนเพาะพันธุ์ขายบางต้นราคาหลักล้าน
หลักล้าน
หรือหลายล้านก็มีอันนี้เนี่ย
สิบล้านก็มีมาแล้ว <chuckles>
คือแพลจะบอกเลยนะว่าช่วงที่ผ่านมาแพลเห็นข่าวแบบนี้แพลงงมากว่าโอ้โห คือมันเพาะพันธุ์ยากปลูกยากนะคะ
เออ
วันนี้เลยจะพาไปติดตามเรื่องราวของคุณกรณ์
ครับ
คุณกรณ์เนี่ยจริงๆเป็นช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือที่จังหวัดตราดค่ะแต่ว่าตอนนี้เพาะพันธุ์กล้วยใบด่างขาย
อืม ครับ
แล้วก็แบบโอ้โหยอดสั่งซื้อถล่มทลาย คือเพาะพันธุ์ไม่ทันว่าง่ายๆไปติดตามเรื่องราวนี้กันค่ะ
อืม
ตอนนี้กล้วยใบด่างที่บ้านของนายเดชวุฒิบึงกระเสริมหรือกรและนางสาวฉันพิชยาวานมุกดาเพชรรัตน์หรือว่าโบสองสามีภรรยาชาวบ้านหมู่หกตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดก็มีเหลือเท่าที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเพาะพันธุ์ออกมาได้เท่าไหร่ก็มีลูกค้าสั่งซื้อหมดทุกรุ่นและที่มีอยู่ก็ต้องดูแลเป็นอย่างดีค่ะเพราะแต่ละต้นก็มีราคาสูงและก็เป็นที่ต้องการด้วย กรบอกว่าก่อนหน้านี้เปิดร้านรับซ่อมโทรศัพท์และขายโทรศัพท์อยู่ในห้างสรรพสินค้าแต่พอโควิด สิบเก้า ระบาดก็ต้องปิดกิจการไปค่ะเลยตัดสินใจเข้าสู่วงการกล้วยใบด่างเพราะกำลังอยู่ในกระแสและมีผู้เล่นเยอะและก็นำความรู้จากการที่ครอบครัวค้าขายอุปกรณ์การเกษตรและปุ๋ยมาใช้ในการดูแลต้นกล้วยทำให้ต้นกล้วยที่ซื้อมาเป็นต้นพันธุ์ต้นแรกเจริญเติบโตและแตกหน่อที่สมบูรณ์ออกมาและขยายพันธุ์ต่อๆมาเรื่อยๆจนมีรายได้อย่างน้อยเดือนละ สองแสน บาทเลยค่ะ นอกจากนี้ก่อนก็ยังเพาะพันธุ์บอนสีขายควบคู่กันไปด้วยล่ะค่ะและถึงจะได้ราคาไม่สู้กล้วยใบด่างในตอนนี้แต่ถ้าหากได้ต้นที่มีลักษณะดีก็สามารถทำเงินรายได้ให้เหมือนกันค่ะเพราะเป็นพืชที่มีนักเล่นกันอยู่ไม่น้อยค่ะ
ต้องยอมรับนะครับว่ายุคนี้ไม้ใบด่าง กล้วยใบด่างทำราคาได้ดีจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วแบบอยากจะไปเพาะเลี้ยงกล้วยใบด่างขายบ้าง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่บ้านมีไอ้ด่าง แล้วก็มีด่าง ๆ ดวง ๆ อยู่ข้างหลังเนี้ย ทำราคาได้บ้างไหมครับ?
ก็คือทายาก่อนนะคะ
อ๋อ ๆทายาก่อนนะ <chuckles> โอเค
ทายานอนพักผ่อนให้เพียงพอ
โอเค
แล้วก็ค่อยไปถึงกล้วยใบด่าง
โอเคๆโอเคครับ
นะคะ อันนี้ไม่ได้ราคาแล้วก็คันด้วย นะคะ แต่จะบอกว่าถือว่าเป็นอาชีพที่ได้รับความนิยมนะ แล้วก็สร้างรายได้ได้ดีมากๆ
เออ
ในวิกฤตโควิดแบบนี้มีหลายคนได้โอกาสในช่วงนี้ก็ยินดีด้วย แล้วก็ลองดูแล้วกันว่าในวิกฤตค่ะ
ใช่
คุณสามารถมองหาช่องทางโอกาสอะไรได้บ้าง
ถูกต้อง
นะ สู้ๆนะทุกคนนะคะ
สู้ ๆ ครับผม ม แต่ว่าตอนนี้ครับหมดเวลาของ
ค่ะ
Have a Newsday เวลาเพลินข่าวแล้วนะครับ กลับมาติดตามได้ใหม่ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกครับ หรือว่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี ครับ
รวมถึง Facebook และ YouTube นะคะ ที่ slash ALTV สี่ ค่ะ ไลน์ แอดของเราที่ at ALTV สี่ และอีเมลนะคะ have a newsday at ALTV dot tv ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้จันโลกับแพรวขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวให้แพรวทายาข้างหลังให้
ไปไหนคะ เอานึกว่าจะไปเพาะพันธุ์กล้วยใบด่างแต่
ถ้ามีก็ดี
ค่ะ นี่เป็นจริงเหรอเนี่ย
ไม่จริง
แซวเล่น
<laughs> สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ